大家好วันนี้ก็มาพบกับส้มเหล่าชื่อแล้วก็
นาตา
โอ้โห เป็นยังไงกัน
เป็นนักวิทยาศาสตร์
โอเคค่ะ น้องนาตาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากเป็นอะไรบ้าง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพอย่าลืม ดูแลตัวเองให้ดี เพราะตอนนี้เป็นช่วงที่เราทำไมคะลูก ต้องอยู่ในบ้าน เพราะว่าอะไรคะ
แล้วทำอะไรที่เหมือนโรงเรียนด้วย
อ๋อ มีการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กๆอยู่ในบ้านเด็กๆก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เช่นดูคลิปของพวกเราสองคน
คน
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาสอนเรื่องอะไรคะ
เรื่องสัตว์
ใช่แล้วค่ะ เรื่องสัตว์ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสัตว์เนี่ย ทะเดนภาษาจีนเราเรียกว่าอะไรคะ
ถ้าอย่างเช่นสัตว์ป่า
โอ้โห สัตว์มาด้วย ในนี้มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะอ่ะคราวนี้ส้มเหล่าชื่อจะบอกนะคะว่า สัตว์ภาษาจีนเราพูดว่า ต้งวู่ไหนลอง
ต้องวู
ไหนลองออกเสียงตามอีกครั้งสิคะต้ง
ต้องวู
วู่
ต้องวู
เอ้ยเพื่อนๆออกเสียงตามส้มเหล่าชื่อแล้วนะคะ ไหนคะ
เฮ้ยตามเสียงหนูสิ
อ้าวตามเสียงนาตาค่ะ ตามเสียงเราสองคนเลยไงคะวันนี้เรามาด้วยกันเนาะอ่ะไหนเดี๋ยว ส้มเหล่าชื่อจะพูดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อนๆทางบ้านลองพูดนะคะ ต้งวู่
ต้องวู
ต้งวู่แปลว่าอะไรคะ
สัตว์ป่า ทำอะไรไหม
แปลว่าสัตว์ค่ะ สัตว์ทุกชนิดเลยนะคะ แปลว่าสัตว์เราเรียกว่าต้งวู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันก่อนว่าวันนี้ส้มเหล่าชื่อกับนาตา มีสัตว์อะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างเอ่ย สัตว์ชนิดแรกเลย นั่นก็คือ
จี
จีจีแปลว่า
ไก่
ใช่แล้วค่ะแล้ว
กุ๊ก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 
ไก่ร้องกุ๊ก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 เพื่อนๆจำเสียงให้ดีนะคะ ท้ายคลิปเราจะมีเกมให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นกันนะคะอ่ะจีแปลว่าไก่
ลองฟังก่อน ไก่
แล้วไก่ร้องยังไงคะนาตา
ไก่ กุ๊ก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 
กุ๊ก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 หรอ
รู้ไหมว่าไก่ทำอะไรได้มั่ง
อ๋อส้มเราชื่อไม่รู้เลยไหนลองบอกสิคะไก่ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
เอามากินเอามาขายเอา มาดองเอา
เอาเดี๋ยวเอาไก่มาดองทำไมล่ะลูก
ไก่มาขายเอาไก่มา
โอ้แล้วนี่ล่ะ
ขายเพื่อเป็นไก่เพื่อเป็นสวยงามของบ้าน
อ๋อแล้วขนล่ะคะขนทำอะไรได้บ้างนะ
ขนเอาไป ทำเครื่องมือประดับตกแต่ง
โอ
ทำได้หลายอ้ย่างไม่ว่าจะเช่นกระเป๋า
โอเคปรบมือให้พี่นาตาเลยค่ะเก่งมากๆเลยนะคะไอเดียเราบรรเจิดมากๆเลยนะคะพี่นาตาความคิดสร้างสรรค์เยอะมากๆเลยอ้าวสัตว์ตัวต่อไป ทะเดน ทะเดนตัวอะไรคะ
เมา
เมานะคะแมวนั่นเองนะคะแมวภาษาจีนเราเรียกว่า
เมา
เมา ไหนเพื่อนๆลองออกเสียงตามส้มเหล่าชื่อกับพี่นาตานะคะเมา
เมา
โอ้โหเก่งมากๆเลยอีกครั้งสิคะ
โอ้พูดกันเยอะแบบว่าพูดเสียงดัง
ใช่ค่ะพูดเสียงดัง
เพราะว่า ตั้ง10 คนเนี่ย
โอ้โหไหนลองเราต้องแข่งแล้วเราต้องเสียงดังเหมือนเพื่อนๆแล้วนะคะไหนลองพูดแมวอีกครั้งเป็นภาษาจีนว่า
เมา
เพื่อนๆทางบ้านก็เก่งมากๆเลย
หนูได้ยินเสียงระยะไกลมาก
โอ้โหมีหูวิเศษนั่นเองพี่นาตาเก่งมากๆเลยคราวนี้เมื่อกี้เพื่อนๆรู้จักเมาแล้วใช่ไหมคะ เรามารู้จักตัวนี้กันดีกว่าตัวนี้ก็คือ
โซ
หมีแพนด้าใช่ไหมคะแต่เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะว่ามันมีเสียงอะไรแปลกๆไหนหมีแพนด้าภาษาจีนพูดว่าอย่างไรคะ
ม ดา ส่งเมา
สง เมา ทำไมมีคำว่าเมาด้วยเหมือนแมวเลย
เพราะว่าหน้ามันเหมือนแมว
เก่งมากๆเลยค่ะพี่นาตาก็เพราะว่าหมีแพนด้านะคะถ้าเป็นหมีอย่างเดียวเราเรียกว่าสงนะคะสงแต่เจ้าหมีแพนด้าเนี่ยหน้าตาคล้ายน้องแมวมากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็
เราก็เลย
เขาบอกว่าแพนด้ากินไม้ไผ่และเป็นมิตรต่อคนด้วย
จ้าก็เพราะว่าเจ้าหมีแพนด้าเนี่ยเขาหน้าเหมือนแมวมากๆเลยนะคะเราจึงเรียกว่า
แล้ว ส่ง เมา
เราจึงเรียกว่าสงเมานั่นเองค่ะ
แต่รู้ไหมว่าแพนด้าคือสัตว์ป่า ห้ามเลี้ยงห้ามกินห้ามขายตำรวจจับ
โอเค
เพราะแพนด้าเป็นสัตว์ป่า
เข้าใจใช่ไหมคะเพื่อนๆโอเคค่ะต่อไปนะคะนอกจากส่งเมาแล้วเรายังมีตัวนี้เทรน
ยา
ยานะคะตัวนี้ก็คือเจ้าเป็ดนั่นเองนะคะเราเรียกว่ายาหรือยาจื
ยา เป็ด ยา จืด
นะคะแปลว่าเป็ดนั่นเองเด็กๆตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวเราสื่อจะทบทวนให้นะคะสัตว์ตัวสุดท้ายของวันนี้
เอ้ยลืมทำอะไรเลยอะลืมเป็ดอะ
สัตว์ตัวสุดท้ายจ๋าเอาเรื่องเป็ดไว้ยังไงคะลืมทำอะไรคะ
เอามาทำได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเอาขนมาประดิษฐ์เอามากินเอาอะไรได้หลายอย่างมากเลย
โอ้อะ โอ้โหใช่ไหมคะเป็ดเอามาทำได้หลายอย่างมากๆเลยเอามากินก็ได้หรอ
เดี๋ยวที่หลังนักวิทยาศาสตร์นาตาจะทำสตูดิโอครับสตูดิโอ ให้ทายว่านักเรียนรู้ไหมว่าสัตว์ป่าอยู่ที่ไหนบ้านของมันอยู่ไหน
โอ้ โอเค เพื่อนๆรอติดตามนะคะ เรื่องสัตว์นี่ยาวค่ะถ้าจะเรียนกับพี่นาตาแล้วก็ยาวมากๆเลยค่ะ สัตว์ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือเจ้าช้างตัวใหญ่ใช่ไหมคะช้างตัวใหญ่เพราะว่าช้างตัวใหญ่ใหญ่ภาษาจีนเราพูดว่าต้าเพราะฉะนั้นช้างตัวใหญ่เราจึงเรียกว่า
ต่าง ใหญ่ ตา
ต้าเซี่ยงนะคะไหนเพื่อนๆลองออกเสียงตามพวกเราอีกหนึ่งครั้งนะคะต้าเซี่ยง
เสียง ตาเสียง
อู้หูเก่งจังเลยอีกหนึ่งครั้งสิคะ
โอ้ เขาเสียงดังมากเลยอะ
เราไม่ยอมแพ้เนาะเราต้องพูดอีกหนึ่งครั้งค่ะ one two three go
ตาเสียง
โอ้โห เพื่อนๆลองพูดสิคะต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยงร้องเสียงยังไงคะพี่นาตา
เปรมเปรม
โอ้โห เสียงแปรนแปรนเลย
รู้ไหมว่าช้างเอาไว้เอา งามันมาประดิษฐ์ได้ด่ะ
ใช่ค่ะเอางามาประดิษฐ์ได้ด้วย
และกินได้ด้วย
อุ้ยกินอะไรมันคะ
กินมัน
อุ้ยไม่ได
เพราะว่าเขาบอก
้
คนที่เขาอยากล่าเขาบอกว่าเนื้อมันอร่อยมาก
อู้ไม่ได้นะคะเรากินช้างไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับค่ะพี่นาตา
รู้ไหมว่าช้างแอฟริกา มันอยู่ในป่าแห้งแล้ง
หรอโอ้โหพี่นาตาความรู้เรื่องสัตว์แน่นเปี้ยเก่งมากปรบมือให้พี่นาตาค่ะ
เพราะว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์
ค่ะพี่นาตาตอนนี้พี่นาตาตั้งใจฟังส้มเหล่าชื่อนะคะเพื่อนๆอยากเรียนรู้คำศัพท์พี่นาตาต้องช่วยนะคะ เดี๋ยวส้มเหล่าชื่อจะทบทวนให้ฟังนะคะคำว่าสัตว์นะคะในภาษาจีนนี่เลยเราเรียกว่าตงวู่นะคะตงวู่
ตรงวู
เราชื่อจะไปก่อนแล้วเดี๋ยว รอบต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะ จำนะคะต่อไป จี จีแปลว่าไก่นะคะอีกหนึ่งรอบจี
จีคือสัตว์ฟาร์ม เป็นสัตว์กินได้ทำเอาขนมาประดิษฐ์ได้ไม่ว่าจะใช้กระเป๋าได้ทุกอย่าง
จะ เอาคำศัพท์ก่อนนะคะเอาคำศัพท์ก่อนนะคะเพื่อนๆรอฟังคำศัพท์อยู่โอเคค่ะต่อไปเมา
เมา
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 ต่อไปนะคะส่งเมา
ส่งเมา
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 ต่อนะคะ นี่เลยยาจื่
ยาจื
ยาจื่
ยาจื
หรือว่ายาคำเดียวก็แปลว่าเจ้าเป็ดนั่นเองนะคะต่อไปตัวสุดท้ายต้าเสี่ยง
ต้าเสี่ยง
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 คราวนี้ เราต้องเงียบๆนะพี่นาตาต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆทางบ้านออกเสียงแล้วนะคะลองดูซิว่าเพื่อนๆจะจำได้หรือเปล่า
อย่าเพิ่งแย่งพูดนะคร
ครับอย่าเพิ่งแย่งกันตอบนะคะ เดี๋ยวส้มเหล่าชื่อจะชูภาพนะคะไม่ว่าจะสัตว์ตัวใดให้เด็กๆหัดออกเสียงเองพร้อมแล้วใช่ไหม准备好了吗ถ้า 准备好了ให้เด็กๆเริ่มเลยนะคะ
ปี อา
开始โอ้โหเก่งมากๆเลยสัตว์ภาษาจีนเราเรียกว่าอีกหนึ่งครั้งสิคะ โอ้โหปรบมือให้พี่ๆทางบ้านด้วยค่ะพี่นาตาเก่งมากๆเลย
แต่นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าเขาพูดตะโกนเขาพูดแบบตะโกนคนละสองคนแล้วก็แย่งพูดด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราดูสัตว์ตัวต่อไปเลยนะคะ
บอกว่าอย่าตะโกนและแย่งพูดด้วย
พี่โอเคค่ะพี่นาตานั่งดีๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะสัตว์ตัวต่อไป ถ้าเด็กๆเห็นแล้ว ตอบคำถามดังๆเลยนะคะ ไก่ภาษาจีนเราเรียกว่า อีกหนึ่งครั้งสิคะ โอ้โหเก่งมากๆปรบมือเก่งมากๆเลยนะคะ ดูสัตว์ตัวต่อไปอันนี้ที่บ้านใครมีออกเสียงดังๆเลยนะคะนั่นก็คือแมวนั่นเองนะคะแมวภาษาจีนเราเรียกว่า อู้หูเก่งมากๆเลยพี่นาตาเก่งไหมปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย
เห็นก็ ใช้ได้ยังใช้ได้อะ ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะ เมาแล้วตัวต่อไปนะคะเราทำปาก ให้เหมือนพี่ๆด้วยดีไหมเราทำปากแต่ไม่ออกเสียงนะพี่ๆอ่านปากของพวกเราได้นะคะถ้าจำคำศัพท์ไม่ได้นะ ตัวต่อไปนั่นก็คือหมีแพนด้า หมีแพนด้าในภาษาจีนเราเรียกว่า
ส่งเมา
ห้ามออกเสียงค่ะให้พี่ๆทางบ้านเป็นคนตอบออกเสียงเราทำปากอย่างเดียวเนาะไป หมีแพนด้าภาษาจีนเราเรียกว่า อู้หูเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยเจ้าเป็ดนั่นเองเจ้าเป็ดสารพัดประโยชน์เลยนะคะเดี๋ยวเรา มาออกเสียงดูซิว่าเพื่อนๆทางบ้านออกเสียงถูกไหมน้องเป็ดภาษาจีนเรียกว่า
ตา ย่า
ยังไม่ออกเสียงให้พี่ทางบ้านเขาออก เอาใหม่นะคะเพื่อนๆออกเสียงถูกไหมเอ่ยอีกหนึ่งรอบนะคะเจ้าเป็ดภาษาจีนเราเรียกว่า โอ้โหเก่งมากๆเลยปรบมือค่ะเยี่ยมมากๆเลย
โอ้โห โอ้โหฟังได้ชัดมากเลย
ตัวสุดท้ายนั่นก็คือทะเดน
ตา เอ้ยช้าง
ช้างเราไม่บอกนะคะให้เพื่อนๆทางบ้านเป็นคนออกเสียงเองช้างในภาษาจีนเราเรียกว่า อ่ะอีกหนึ่งครั้งสิคะ โอ้โหเก่งมากปรบมือค่ะ
แต่หนูทำปากแบบไม่มีเสียงเงียบมาก
เก่งมากค่ะคราวนี้
เราจะมารู้ว่าสัตว์แต่ละชนิดทำอะไรได้มาก
นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสัตว์กันก่อนดีกว่าเนาะว่าสัตว์แต่ละชนิดมีเสียงอย่างไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆทาย
ให้หนูให้เป็นนักวิทยา
อ่ะเดี๋ยววันนี้นักวิทยาศาสตร์นาตาจะทำซาวเสียงให้เพื่อนๆฟังนะคะแล้วเพื่อนๆก็ตอบคำถามนะคะว่า พี่นาตาทำเสียงสัตว์ชนิดใดเอ่ย准备好了吗ถ้าพร้อมแล้ว开始吧เริ่มค่ะ โอ้โหกาบกาบตัวอะไรนะให้เวลา3วินาที一二三ตอบค่ะ อู้หูเก่งมากๆเลยเพื่อนเพื่อนตอบว่า ยาจื่อถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องงั้นปรบมือให้เพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งเก่งมากๆเลยอ่ะ
นั้นให้คะแนนไป1,000 คะแนนเดียว
โอเคเดี๋ยวเรามาดูสัตว์ชนิดต่อไปกันนะคะพี่นาตา准备好了吗พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว 开始ค่ะเริ่ม
พร้อมแล้ว เปรนเปรนเปรน
แปรนแปรนแปรนเอ๊ให้เวลาเพื่อนๆคิดก่อนนะแปรนแปรนเสียงอะไรเอ่ย
เอาเป็นอีก4 วินาที
อ่ะให้4วินาที一二
3
三四
4
ครบแล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆตอบมาว่าอะไรคะ โอ้โหเพื่อนๆตอบว่า ตาเสี่ยงค่ะแปลว่าช้างถูกต้องไหมคะพี่นาตา
ปวด ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ขอไปฉี่ก่อน ปวดฉี่อะ
เดี๋ยวใจเย็นปรบมือให้ตัวเองแล้วก็พี่นาตาก่อนนะคะวันนี้พวกเราก็จะต้องจากกันแค่นี้ก่อนนะคะมาบ๊ายบายเจเจนเพื่อนๆก่อน
เจียน
เสียเสีย ใจเจียนค่ะ
เจียนค่ะ อย่า